ผมเก็บทุกๆคำดูถูกเก็บทุกๆแรงกดดันมาเป็นแรงผลักดันครับแล้วคิดในใจเสมอว่าวันนี้คุณดูถูกผมไม่เป็นไรแต่วันหนึ่งผมจะเอาความสำเร็จไปตบหน้าคุณครับ
อยากจะเห็นหน้าของหนุ่มน้อยที่มี100 ล้านคนนี้กันแล้วนะครับเพราะฉะนั้นทุกคนครับปรบมือดังๆต้อนรับกับคุณณัฐวุฒิ ภู่เพชรครับ
กราบเรียนท่านประธานคณะกรรมการแขกผู้มีเกียรติและมหาเศรษฐีจอยคอยทุกท่านครับ สวัสดีครับผมณัฐวุฒิ ภู่เพชรนะครับตัวผมเองนะครับก็เป็นตัวอย่างนะครับของวัยรุ่นคนหนึ่งนะครับที่วิ่งไล่ล่าหาความฝันนะครับตัวผมนะครับทำธุรกิจจอยคอยมาเนี่ยปีนี้เข้าปีที่7แล้วนะครับย้อนกลับไปเมื่อ7ปีที่แล้วเนี่ยผมเนี่ยมาเจอธุรกิจนี้นะครับด้วยความบังเอิญ บังเอิญยังไงล่ะครับ ตัวผมเองนะครับเป็นคนจังหวัดเพชรบุรีนะครับคุณพ่อคุณแม่รับราชการครูคุณพ่อเนี่ยเป็นคุณครูฝ่ายปกครองนะครับผมมีพี่น้อง2คนตัวเองเนี่ยเป็นลูกคนเล็กด้วยความที่เราเป็นลูกคนเล็กนะครับเราก็เลยถูกเลี้ยงมาด้วยการตามใจพอเข้าสู่ช่วงวัยรุ่นนะครับผมเริ่มติดเพื่อนครับติดเพื่อนนะครับก็มีเรื่องชกต่อยนะครับตกเย็นอยู่โต๊ะสนุกนะครับเสาร์อาทิตย์อยู่ร้านเกมผมจำได้นะครับว่าผมเจอจุดเปลี่ยนครั้งแรกในชีวิตเนี่ยตอนเรียนม.4 ม.4 เนี่ยผมโดนโรงเรียนเชิญออกครับทุกท่าน จากคะแนนความประพฤติ100คะแนนถูกตัดเหลือเพียงแค่10คะแนนครับทุกวันนี้เนี่ยก็ยังไม่รู้ว่ามีคนทำลายสถิติได้หรือยังนะครับ ทุกท่านครับวันนั้นเนี่ยจุดเปลี่ยนในชีวิตนะครับคือคุณพ่อผมเนี่ยซึ่งเป็นคุณครูฝ่ายปกครองนะครับเดินมาพูดกับผมว่า เคยจะเชิญผู้ปกครองคนอื่นมาแต่ไม่เคยถูกเชิญไปโรงเรียนเสร็จแล้วคุณพ่อร้องไห้ครับ วันนั้นเนี่ยต้องบอกก่อนว่าผมเองเนี่ยไม่เคยเห็นน้ำตาคุณพ่อนะครับแล้วเราก็รู้สึกตกใจมากเฮ้ยเรามันแย่ขนาดนั้นเลยเหรอ แต่เขาบอกว่าคนเราที่มันคิดไม่ได้คิดไม่เป็นนะครับยังไงมันก็คือคนที่คิดไม่ได้คิดไม่เป็นครับตอนนั้นเนี่ยผมคิดอย่างเดียวนะครับคือวันนี้จะเที่ยวไหนดีเย็นนี้จะไปอยู่บ้านเพื่อนคนไหนดีเสาร์อาทิตย์นี้นะครับจะไปดูหนังเรื่องอะไรดีตอนนั้นคิดนะครับว่าจะไม่เรียนต่อ คุณแม่นะครับมาขอร้องบอกลูกไม่เรียนต่อมหาลัยแม่ไม่ว่าแต่อย่างน้อยเนี่ยช่วยกรุณาเรียนให้จบม.6 ได้ไหมผมก็บอกว่าได้คุณพ่อกับคุณแม่นะครับก็เลยใช้กำลังภายในครับผลักดันเข้าไปครับสุดท้ายได้ไปเรียนโรงเรียนรัฐบาลแห่งหนึ่งครับตอนนั้นโชคดีขึ้นมาหน่อยคือ เลิกติดเพื่อนแต่มาติดเกมออนไลน์ครับผมติดเกมออนไลน์นะครับต้องบอกว่าติดหนักมากติดเกมออนไลน์อยู่เกมหนึ่งชื่อเกมว่า Ragnarok กินหน้าคอมนอนหน้าคอมทำทุกอย่างหน้าคอมหมดเลยนะครับขายไอเทมในเกมเป็นเงินจริงแล้วประจวบเหมาะพอดีนะครับตอนนั้นเนี่ยจุดเปลี่ยนครั้งที่2นะครับในชีวิตเข้ามาตอนนั้นมีหนังอยู่เรื่องหนึ่งนะครับชื่อหนังว่า The Top Secret วัยรุ่นพันล้านเป็นหนังที่เอาชีวิตของคุณต๊อบเถ้าแก่น้อยเนี่ยมาทำเป็นหนังแล้วผมเนี่ยมีโอกาสนะครับที่ไปดูหนังเรื่องนี้กับคุณแม่จำได้เลยนะครับว่าวันที่เดินออกจากโรงหนังเนี่ยหัวใจพองโตรู้สึกว่าเฮ้ยอยากรวยอะแต่ไม่รู้จะรวยด้วยอะไร ต้องบอกว่าวันนั้นเนี่ยโชคดีอยู่อย่างก็คือธุรกิจจอยคอยเองก็เริ่มเข้ามาในครอบครัวแล้วคุณแม่ก็เห็นแล้วว่าเฮ้ยถ้าปล่อยไว้อย่างเงี้ยคงจะไม่ดีแน่ เรียนจบไปแล้วเนี่ยน่าจะเอาตัวไม่รอดคุณแม่ก็เลยแอบสมัครธุรกิจจอยคอยให้ผมแบบเงียบๆนะครับทั้งหมด15ศูนย์ธุรกิจครับ นี่ต้องบอกว่าเงียบๆนะฮะ15ศูนย์ธุรกิจแต่นั่นไม่ใช่ประเด็นครับประเด็นคือเด็กหน้าตาดีๆแบบนี้ให้ไปขายของเอาไหมครับ ไม่เอาแน่นอนครับแต่เขาบอกคนจะรวยมันช่วยไม่ได้ครับ ตอนนั้นนะครับหนีครับจากเพชรบุรีนะครับไปยื่นตรงติดที่ม.บุรพาวิทยาเขตจันทบุรีครับไปกลับเนี่ย800กิโลครับใช้เวลาเดินทาง12ชั่วโมงแต่วันนั้นนะครับต้องบอกว่าเห็นประกายนะครับในธุรกิจเครือข่ายอยู่อย่างหนึ่งคือไปทานข้าวกับเพื่อนครับแม่ค้าร้านข้าวดันทำจอยแอนคอยครับ ชักแบงค์ร้อยไปนะครับแม่ค้าชักลิ้นชักกลับมาจะทอนเงินนะครับมีหยงเหิงขวดเล็กอยู่ในลิ้นชัก ผมก็รวบรวมความกล้าครับถามว่าคุณป้าครับคุณป้ากินไอยาน้ำดำๆนี่เหมือนกันเหรอ ป้าบอกป้าไม่ได้กินหรอกหนุ่มป้าทำเป็นธุรกิจแค่นั้นแหละครับเพื่อนที่ไปมุงจ่ายเงินด้วยกันนะครับสนใจครับผมก็เลยสปอนเซอร์เพื่อนกลุ่มนั้นได้ทั้งกลุ่มเลยครับ คือตัวเองเนี่ยไม่มีความรู้นะครับไม่เคยทำธุรกิจ MLM มาก่อนนี่เป็นธุรกิจแรกต้องบอกก่อนว่าครั้งแรกเนี่ยลองผิดลองถูกนะครับแต่เขาบอกวัยรุ่นเนี่ยมันอดไม่ได้กับ2อย่าง1อดทนรอคอยความสำเร็จไม่ได้2อดทนกับสิ่งเย้ายวนไม่ได้เพื่อนผมนะครับก็ค่อยๆหายไปทีละคนทีละคนทีละคนหลายคนหายไปไม่ธรรมดาครับเอาเราไปล้อไอ้ผู้บริหารมาแล้วไอ้นักธุรกิจมาแล้วนะครับตอนนั้นไปมหาลัยเนี่ยต้องบอกว่าเพื่อนไม่คบนะครับเพื่อนไม่คบเพื่อนไม่คุยด้วยกลัวเราไปชวนมาทำธุรกิจ ผมก็เครียดมากเลยนะครับคิดว่าไม่อยากเรียนละ โทรกลับมาหาคุณแม่บอกว่าแม่ผมเนี่ยขอซิ่วกลับไปเรียนราชภัฏเพชรได้ไหม คุณแม่นะครับพูดมาประโยคหนึ่ง คุณแม่ให้กำลังใจว่าตอนเกิดเกิดมาด้วยตัวคนเดียวเพราะฉะนั้นจงอยู่ให้ได้ด้วยตัวคนเดียวครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราไม่เคยคิดหนีปัญหาอีกเลยผมเก็บทุกๆคำดูถูกเก็บทุกๆแรงกดดันมาเป็นแรงผลักดันครับแล้วคิดในใจเสมอว่าวันนี้คุณดูถูกผมไม่เป็นไรแต่วันหนึ่งผมจะเอาความสำเร็จไปตบหน้าคุณครับ ทุกท่านครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าตอนสมัยเรียนเนี่ยผมไม่ใช่คนที่เรียนเก่งที่สุดในรุ่นนะครับแต่เรียนจบมาแล้วผมเป็นคนที่รวยที่สุดในรุ่นครับ แล้วต้องบอกก่อนนะครับว่าตอนที่สมัยเริ่มทำธุรกิจจอยคอยเนี่ยผมเองนะครับก็เรียนไปด้วยทำงานไปด้วยประจวบเหมาะพอดีนะครับตอนนั้นบริษัทออกระบบใหม่เป็นระบบออนไลน์เรียกว่าระบบ e-wallet ด้วยความที่เราเป็นคนชอบเล่นเกมอยู่แล้วนะครับเราก็เลยเอาระบบเนี้ยมาประยุกต์ใช้ส่งผลให้1ปีแรกนะครับผมขึ้นตำแหน่ง manager ที่อายุน้อยที่สุดในบริษัทครับ และมีเงินสดในบัญชี1ล้านบาทตอนอายุ21ปีครับ ตอนนั้นเนี่ยต้องบอกว่าค่อยๆสำเร็จมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็ลองผิดลองถูกแล้วก็ต้องขอบคุณท่านประธานนะครับท่านเองเนี่ยก็ออกคอร์สตอนนั้นจำได้มีคอร์สชื่อ JC Matrix ด้วยความที่เราเป็นคนไม่รู้เนี่ยก็อยากจะใฝ่รู้กันครับก็เลยไปเรียนกับท่านทุกเดือนทุกเดือนส่งผลให้2ปีหลังจากนั้นครับอายุ23ปีเก็บเงินได้ก้อนหนึ่งไปถอยรถสปอร์ตในฝันครับ BMW Z4 ครับ เขาบอกนะครับวันนี้เนี่ยตอนทำจอยคอยครับมันไม่เท่หรอกครับแต่ตอนสำเร็จมันโคตรเท่เลยครับ ทุกท่านครับวันนี้เนี่ยต้องบอกก่อนผมเองนะครับค่อยๆสะสมความสำเร็จมาเรื่อยๆซื้ออาคารพาณิชย์ซื้อหุ้นมีเงินเก็บและปีที่แล้วครับซื้อที่ดินไป3ไร่ครับมูลค่า4ล้านบาทด้วยเงินสดครับ และปีนี้นะครับปีนี้ตั้งเป้าไว้เรียบร้อยแล้วว่ายังไงก็ขึ้น Director Twin ที่อายุน้อยที่สุดบริษัทแน่นอนครับ ทุกท่านครับ วันนี้เนี่ยทั้งหมดที่เห็นนะครับนี่คือความสำเร็จของผมต้องบอกก่อนว่าจอยคอยเนี่ยไม่ได้ให้แค่เงินนะครับจอยคอยยังให้คำว่าชีวิตด้วย เมื่อก่อนเนี่ยผมเคยสงสัยนะครับว่าเฮ้ยงานในแบบที่เราต้องการนะคืองานแบบไหนวะ ตื่น 8 โมงเช้าตอกบัตร 9 โมงนะครับแล้วก็ไปเลิกงาน 5 โมงเย็นไปรถติดในวันที่ฝนตกพาพ่อแม่ไปแออัดวันเสาร์อาทิตย์หรือเปล่าครับ หรือวันนี้เนี่ยงานในแบบที่เราต้องการคือเราสามารถกำหนดชีวิตของเราเองได้นอนตื่นกี่โมงก็ได้อยากทำอะไรได้ทำอยากซื้ออะไรได้ซื้อได้อยู่กับคนที่เรารักตลอดเวลา ผมกำลังจะบอกทุกท่านในห้องประชุมนี้นะครับว่าวันนี้เนี่ยงานทุกงานให้คำว่าคุณภาพชีวิตครับแต่มันจะมีสักกี่งานที่ให้คำว่าวิถีชีวิตครับและวันนี้ต้องขอบคุณธุรกิจจอยคอยนะครับที่ส่งให้ผมไปใช้ชีวิตมาแล้วมากกว่า10ประเทศครับ ทุกท่านครับวันนี้นอกจากเงินนอกจากชีวิตนะครับจอยคอยให้สิ่งละเอียดเล็กๆนะครับที่มีเงินมากแค่ไหนก็ซื้อไม่ได้ครับนั่นก็คือเวลาที่ได้อยู่กับครอบครัวครับ ต้องบอกก่อนนะครับผมมีคุณแม่นะครับแล้วผมเนี่ย ต้องบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยคุณแม่เนี่ยร้องไห้เสียใจให้ผมนะครับผมเชื่อเลยว่าหลายสิบปี แล้ววันนี้เนี่ยต้องขอบคุณธุรกิจจอยคอยนะครับที่ทำให้ผมเนี่ยได้ตอบแทนพระคุณท่าน ทุกวันนี้นะครับผมตั้งเงินเดือนให้คุณแม่ทุกเดือนทุกๆวันเทศกาลเนี่ยผมให้เงินก้อนคุณแม่นะครับทุกวันเทศกาล ครั้งแรกเนี่ยจำได้เลยว่าให้เงินคุณแม่ไปเนี่ยเกือบ 400,000 บาทครั้งที่2ซื้อทองให้ครั้งที่3ให้ไปอีก 100,000 และล่าสุดวันแม่ปีที่แล้วครับให้เงินสดไปอีก1 ล้านบาทครับ สิ่งที่ผมกำลังจะบอกทุกท่านในห้องประชุมนี้และน้องๆหนูๆที่ดูอยู่นะครับว่าวันนี้ความสำเร็จมาซื้อไม่ได้ด้วยเงินพ่อแม่หรอกครับแต่มาซื้อด้วยหยาดเหงื่อของเราครับ ทุกท่านครับ เกือบ3 ปีที่แล้วนะครับผมเคยขึ้นมายืนบนเวทีนี้แล้วครั้งหนึ่งนะครับและครั้งนั้นเนี่ยผมเคยพูดว่าผมอยากเป็นอายุน้อย100 ล้านทุกท่านเชื่อไหมครับว่าเกือบ7 ปีมานี้ผมทำยอดขายกับบริษัทจอยคอยไปแล้วมากกว่า100 ล้านบาทครับ วันนี้แบบอย่างที่ดีมีค่ามากกว่าคำสอนครับ และการเป็นแชมป์มันไม่ใช่เรื่องที่ยากแต่การรักษามาตรฐานของการเป็นแชมป์นั่นคือเรื่องที่ยากครับ วันนี้นะครับต้องบอกก่อนว่าหลายคนถามผมว่าผมเนี่ยประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วเนี่ยได้ยังไง วันนี้นะครับต้องขอบคุณเครื่องมือนะครับผมเองเนี่ยเลือกเครื่องมือที่ถูกต้อง และเครื่องมือนั้นเนี่ยถ้าให้เปรียบนะครับมันเหมือนกับวันนี้ผมขับรถสปอร์ต แต่รถสปอร์ตคันนั้นนะครับมันมีชื่อว่า Joy and Coin ครับ สุดท้ายนี้นะครับผมอยากจะฝากอะไรไว้คิดนะครับ รวยก่อนไม่ได้แปลว่ารวยกว่าครับ ทำก่อนไม่ได้แปลว่าจะสำเร็จกว่าแต่ถ้าวันนี้ทุกท่านทำ Joy and Coin ทุกท่านจะเป็นคนหนึ่งที่รวยก่อนและสำเร็จกว่าแน่นอนครับขอบคุณครับ
โอ้ สุดยอดมากๆเลยนะครับขอบคุณ speaker ของเราอีกครั้งนะครับผม
นะคะคุณณัฐวุฒิ ภู่เพชรค่ะ เป็นผู้บริหารการตลาดระดับของ Manager นะคะ ในแผนของ Twin Network ค่ะ
สนใจธุรกิจคลิกลิงก์ใต้วิดีโอนี้ เข้าลงทะเบียน ศึกษาธุรกิจและระบบของเราฟรีตั้ง password 5 ตัวนำ password ใส่เว็บไซต์นี้ และเข้าสู่ระบบผู้มุ่งหวัง ศึกษาธุรกิจเพิ่มเติมตามขั้นตอนนี้ได้เลยนะครับ หวังว่าเราจะได้ร่วมงานกัน สวัสดีครับ